อ่ะน้องๆครับสำหรับข้อที่หกนะครับก็ยังจะเป็นโจทย์นะครับของบทเลขยกกำลังอยู่ดีนะครับแต่ว่าจะต้องมีการประมาณค่าสักเล็กน้อยเนาะนะครับอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับข้อที่หกโจทย์ถามเราว่านะครับตรงนี้นะ จำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าโอเคป่ะจำนวนเต็มที่มากที่สุดนะครับที่น้อยกว่าจำนวนนี้ นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะจากจำนวนที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเนี้ยโอเคไหมนะครับจากจำนวนที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองนะมันก็คือหกสิบสี่ถูกไหม นะครับยกกำลังห้าส่วนใครครับห้าส่วนเก้าตรงนี้ตามพี่นันป่ะอ่ะหกสิบสี่นะยกกำลังนะครับห้าส่วนเก้านะพี่ขออนุญาตเขียนขึ้นมานิดนึง อ่ะซึ่งแน่นอนครับถ้าน้องเนี่ยอยู่ในรูปหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ยหน้าตารูปเนี้ยนะฮะน้องจะรู้ไหมว่ามันมีค่าประมาณเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้จริงป่ะเราต้องทำให้ตัวนี้หน้าตาสวยงามก่อนจริงป่ะและเหมือนเดิมฮะใช้ไอเดียจากข้อเมื่อกี้แนวคิดคล้ายๆกันก็คือน้องต้องแปลงหกสิบสี่ครับให้อยู่ในรูปของฐานที่ต่ำที่สุดก่อนเพื่อมันจะได้เข้าใจง่ายโอเคป่ะนะครับและหกสิบสี่เป็นเลขคู่ใช่ไหมเลขคู่นี้ต้องฐานอะไรแน่นอนฐานสองจริงป่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยน้องก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของสองยกกำลังก่อนจริงป่ะน้องฮะสองยกกำลังหกนะครับมันจะได้หกสิบสี่โอเคป่ะและตรงนี้มันยกกำลังห้าส่วนอะไรครับห้าส่วนเก้าถูกไหมยกกำลังห้าส่วนเก้าสอนอยู่จริงไหมเอาละครับเสร็จแล้วครับก็ใช้คุณสมบัติซึ่งพี่ทวนไปในข้อก่อนหน้านี้โอเคไหมก็คือยกกำลังซ้อนกันจับชี้กำลังทำไมกันคูณกันถูกป่ะอ่ะพี่จะค่อยๆเขียนทีละขั้นเนาะงั้นตรงนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็นสองนะ แล้วยกกำลังหกคูณห้าส่วนเก้าครับ โอเคป่ะตรงนี้ตามพี่ทันไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องตัดนะฮะให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เอาแม่สามตัดสาม สอง หกแล้วตรงนี้ก็สาม สาม เก้าเสร็จแล้วครับ น้องก็ตรงนี้สองคูณห้าเป็นไงเป็นสิบถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นตรงนี้นะน้องก็จะได้ออกมาเป็นสองยกกำลังสิบแล้วส่วนใครครับส่วนสามโอเคป่ะซึ่งสองยกกำลังสิบส่วนสามเราสามารถแปลงจาก การยกกำลังแบบเศษส่วนเนี่ยให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายกรณได้อ่ะเพราะฉะนั้นน้องเลยต้องมีไอเดียนี้สักเล็กน้อยครับนี่ฮะ อ่าข้อนี้ฮะก็จะมีไอเดียเรื่องรากและกรณเพิ่มเติมเล็กน้อยฮะนั่นคือถ้าน้องไปเจอนะกรณที่ n ฮะของ a กำลัง m มันสามารถเขียนในรูปของ a ยกกำลัง m ส่วนใครได้ m ส่วน n ได้ตรงนี้ตามพี่ทันไหมซึ่งถ้าน้องเอาก้อนนี้ มาเทียบกับตรงนี้ถูกปะน้องเห็นไหมส่วน n คือรากที่ n อันนี้ส่วนสามก็ต้องเป็นรากที่อะไรรากที่สามอ่ะเพราะฉะนั้นฮะพี่ขออนุญาตนะพี่มาเขียนต่อมุมนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็เลยจะได้ออกมาครับว่ามันคือ กรณที่สามครับโอเคไหมของเฮ้ยสองกำลังสิบโหเขียนซะยาวเชียวเออขออภัยขออภัยนะฮะเขียนอย่างนี้ก่อนละสองกำลังสิบอ่ะ ตอนแรกว่าจะถอดเลยยุบก่อนปื๊ดอ่านี่โอเคไหมเสร็จแล้วถ้าน้องจำความได้นะครับถ้าน้องจำความได้สองกำลังสิบก็คือสองคูณกันกี่ตัวล่ะสิบตัวใช่ไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นนี่ฮะปื๊ดเขาให้ นี่น้องก็ได้เป็นสองคูณสองคูณสอง คูณสองคูณสองคูณสองกี่ตัวแล้วเนี่ยหก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะโอเคนะครับเฮ้ยน้องคือพี่เฉลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับคือพี่เฉลยแบบอารมณ์ประมาณว่าเลขพื้นนะเลขพื้นก็จะเฉลยแบบละเอียดหน่อยนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะอ่ะและน้องสังเกตไหมอันนี้มันติดอะไรเอ่ยรากที่สามรากที่สามต้องเหมือนกันกี่ตัวสามตัวดึงออกมาหนึ่งละหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเนี่ยมีสองเหมือนกัน นะฮะสามตัวเราก็จะทำการดึงออกมาหนึ่งตัว โอเคปะและตรงนี้ฮะมีสองเหมือนกัน สามตัวเราก็จะทำการดึงออกมาครับ หนึ่งตัว โอเคไหมและตรงนี้ฮะ ก็จะมีสองเหมือนกันอีกกี่ตัวสามตัวอ่าเราก็จะทำการดึงออกมาอีกหนึ่งตัวจริงปะและตัวที่ดึงออกมาเราก็จับทำไมกันคูณกันแต่น้องอย่าลืมครับตรงนี้ยังเหลือเลขสองอยู่หนึ่งตัวซึ่งไม่เข้ากลุ่มจริงไหมตรงนี้เลขสองเหลืออีกหนึ่งตัวซึ่งไม่เข้ากลุ่มจริงปะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะติดอยู่ในรูปของคูณกับ กรณที่สามครับ ของใครครับของสองตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคนะชัดเจนนะฮะอ่ะคราวนี้ฮะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือยากสุดคณิตศาสตร์คิดอะไรจ๊ะคิดเลขจ้ะน้องจ๊ะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดงั้นตรงนี้คำตอบจะได้เป็นแปด คูณกับกรณที่สามครับของใครครับของสองนั่นเองเอาละครับซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยนะฮะเขาถามเราว่าจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่ยังน้อยกว่าตัวนี้จริงไหมจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่ยังน้อยกว่าไอตัวนี้จริงปะถูกไหมฮะซึ่งไอตัวเนี้ยมันกลายมาเป็นตัวนี้แล้วถูกปะคราวนี้น้องก็จะต้องประมาณค่าอีตัวนี้ให้ได้ ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคไหมฮะอ่ะนะครับตัวนี้นะถ้าน้องลองไปประมาณดูตรงเนี้ยมันจะประมาณได้ สิบจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่านะฮะเรื่องประมาณค่านี่ความรู้มอต้นนะโอเคไหมเออตรงนี้จะได้ สิบจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือ สิบ จุดกว่าๆเพราะฉะนั้นฮะมันก็เลยทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าจำนวนเต็ม นะครับจำนวนเต็มนะ ที่มากที่สุด จำนวนเต็มที่มากที่สุดนะครับ ที่น้อยกว่าฮะ น้อยกว่าไอ้ตัวเนี้ย น้อยกว่าไอ้แปดนะครับคูณกรณที่สามของสองเนี่ยนะครับซึ่งมีค่าประมาณ สิบจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย มันก็คือ เลขอันนั้นเองครับเลขสิบนั่นเองโอเคปะเลขสิบคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่ยังมีค่าน้อยกว่าไอ้ตัวที่เราเนี่ยจัดรูปมาเนี่ยโอเคไหมนั่นก็คือเลขอะไรเนี่ยนั่นก็คือเลขอะไรครับเลขสิบแน่นอนนั่นเองโอเคไหมอ่ะซึ่งมันก็ตอบช้อยข้ออะไรครับตอบช้อยข้อที่สี่นั่นเองเห็นไหมและนี่แหละครับก็คือนะครับ A-level Math สองปีล่าสุดข้อที่หกครับใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังซึ่งในเรื่องเลขยกกำลังนะมันจะมีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้ด้วยเราเรียกว่าเครื่องหมายกรณหรือที่เขาเรียกว่าเรื่องของรากและกรณนั่นเองฮะอ่ะนี่คือข้อหกนะจ๊ะ